เมื่อบุคคลเห็นอยู่ซึ่งข้อนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้อยู่ เขาย่อมละภวตัณหาได้และไม่เพลิดเพลินวิภวตัณหาด้วย ความดับเพราะความสำลอกไม่เหลือแห่งภพทั้งหลาย เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาโดยประการทั้งปวงนั้นคือนิพพาน ภพใหม่ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้น ผู้ดับเย็นสนิทแล้วเพราะไม่มีความยึดมั่นภิกษุนั้น เป็นผู้ครอบงำมารได้แล้วชนะสงครามแล้วก้าวล่วงภพทั้งหลายทั้งปวงได้แล้วเป็นผู้คงที่คือไม่เปลี่ยนแปลงอีกต่อไปดังนี้แล ข้อความนี้เป็นพระพุทธอุทาน ที่ทรงเปล่งออกที่ต้นโพเป็นที่ตรัสรู้เมื่อตรัสรู้แล้วได้เจ็ดวัน การพ้นทุกข์โดยไม่รู้อริยสัจนั้นเป็นไปไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่า ฉันไม่ต้องทำพื้นฐานรากในเบื้องล่างของเรือนหรอก แต่ฉันทำตัวเรือนข้างบนได้ดังนี้ นี่ไม่เป็นฐานะที่จักมีได้ฉันใด ข้อนี้ก็ไม่เป็นฐานะที่จักมีได้ฉันนั้น คือข้อที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่า ฉันไม่ต้องรู้จักความจริงอันประเสริฐคือความจริงเรื่องทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องความดับไม่เหลือของทุกข์และเรื่องทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์นั้นหรอก แต่ฉันจักทำความสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้โดยถูกต้องนี้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย และเปรียบเหมือนผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่า ฉันต้องทำฐานรากของเรือนตอนล่างเสียก่อน จึงจะทำตัวเรือนข้างบนได้ดังนี้ นี่เป็นฐานะที่จักมีได้ฉันใด ข้อนี้ก็เป็นฐานะที่จักมีได้ฉันนั้น คือข้อที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่าฉันครั้นรู้ความจริงอันประเสริฐคือความจริงเรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เรื่องความดับไม่เหลือของทุกข์และเรื่องการดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์นั้นแล้วจึงจักทำความสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้ถูกต้องดังนี้ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอจึงพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ความตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับทุกข์ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามความเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้เถิด